โอ้เริ่มดึง slope กันแล้วครับ นี่ครับฝั่งนี้นี่ ขี้ตมนี้หมดแล้วครับ นู่นเอาลงหลุมหมดแล้ว <laughs> โอ้ฝีมือไม่ธรรมดาครับนี่ครับ มุมนั้นนี่ดึง slope เรียบร้อยครับนี่ครับ โอ้สวยงามสวยงาม จะช้ากับงานขี้ตมครับถ้าเป็น ดินแข็งนี่เร็วครับเร็วมาก สี่ทหารเสือครับ สี่ทหารเสือกับสามค่าย คันที่ดึง slope น่าจะเป็นคันนั้นครับ ไอ้หนุ่มโรตี <laughs> เคส ทำไปทำมานี่สระจะไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าจะได้ความลึกและก็ความสวยงามครับ เพราะว่าพื้นที่จำกัดครับไม่มีที่ทิ้งดิน จะทิ้งตรงขอบขอบ แล้วก็ มันจะบีบสระให้เล็กลงครับ ตามแบบของเขา แต่ถ้าบางที่นี่พื้นที่กว้างเขาก็จะขยายแล้วก็ เอาดินไปทิ้งข้างๆ โอ้ดินข้างล่างนี่สวยครับ slope ไม่มีพักเลยครับ slope ยาวเลย นี่งานโครงการงานหลวง slope นี่จะเดินลงเดินขึ้นได้สบายๆเลยครับ slope ยาวมาก ถ้าภาษาช่าง1 ต่อเท่าไหร่ไม่รู้1 ต่อ 1.5 1 ต่อ 2แต่ตัวนี้ไม่แน่ใจว่า1ต่ออะไร <laughs> เพราะว่าเราความรู้ยังไม่ถึงขนาดนี้ครับ รู้จักแค่เพียง slope SK 200 LC ครับซูเปอร์ หรือว่า รุ่น 8 Generation 8 <laughs> ฝนไม่มา3 วันแล้วครับ ฝนไม่มานี่งานเดินเร็วมากครับ ประมาณไม่ถึง15 วันก็น่าจะจบครับถ้าฝนไม่มา จานแบงค์ครับคันนี้ จานแบงค์ปากช่อง เอ๊ะอยากได้ไปขายเด้ดินแบบเนี้ย <laughs> ได้สัก100 เที่ยวน่าจะดีครับ เริ่มตัดขอบไว้ดึง slope แล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ